พี่น้องครับหลังหลังไลฟ์สดเสร็จนะครับ อันนี้
ครับ
เจ้าของเครื่องเสียงนะครับขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนเทพเรานะฮะอันนี้คุณพี่หมวยเอ้ย
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีผู้ใหญ่บ้านเอาโมแมน
ผู้ใหญ่บ้าน ไม่แต่อย่าผู้ใหญ่บ้าน
ไม่ใช
ต่อนนี้คือเราต้องกินข้าว
ค่ะ
กินข้าวก่อน เพราะว่า ทุกคนแบบว่าเคร่งเครียดมากมาก
ข้าว ก็มีแต่ข้าวนะ
ไม่ จะจะให้พูดความจริงไหมคะ
ทำไม
ไม่ได้เคร่งเครียด แต่ว่ากับข้าวมาเย็นเกินไปค่ะ เพราะว่ารอกินตั้งแต่
มันอยู่ มันอยู่กับใคร
บ่ายโมง
กับข้าวมาจากไหน
กับข้าวมาจากผึ้งน้อยอ่ะเพราะว่าผึ้งน้อยบอกว่าพี่รอใจเย็นนะคะ พี่กำลังไปซื้ออยู่วางเสียแต่ว่าว่าแม่แกงมาแกงมาแล้วก็เออปล่อยเลย
อืม
นักดนตรีเอ้ยทีมไรเอ้ยมาเข้างานตั้งแต่เที่ยงค่ะ แต่ว่าข้าวเที่ยงไม่ได้กินนะคะก็ยกยอดมาเป็นข้าวเย็นกันเลยทีเดียวแล้วก็ข้าวดึกแล้วตอนนี้ คือข้าวเย็นก็ไม่ได้กินเพราะว่าต้องทำงานแล้ว อีดี
อยากจมหลายๆกูโมได้เพราะว่า
จมแหละเนาะ
เพื่อนอันนั้นเพื่อนอัน
ตั้งกันใจมันกระบมาจากเดือเว้ยศูนย์
ฮะ
อยากกินข้าวกะเพรา อยากกินข้าวกะเพรากับเธอ
เออ มีแกงเขียวหวานนะ มีบ่ อันนี้แกงเขียวหวานนะหม้อนั่นเลยแซ่บอยู่ แต่ว่าซาออเดอร์อันเอียงเกาะตอนจากที่ใส่
เจสังเกตดีๆเด้อว่าเบิ่งทีมเครื่องเสียงโลดเบิ่งเขาอุดมสมบูรณ์ส่ำใดเบิ่งดู
ทำไม เออยังไงก็ รอติดตามอีกหนึ่ง อี พี นะครับ พี่น้องครับของทีมงานนกเจ่าแบนด์พรุ่งนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube เจ อาร์ น้ำเนี่ยกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะ
บ่ได้ให้กินข้าวความลูกพี่
สำหรับวันนี้ เจอาร์กับทีมงานเครื่องเสียงขอ
พี่เจพี่เจ
bye bye ก่อนนะครั
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
คอยใส่เม็ด
บ